สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่อง จ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อนะครับผม พระรูปหล่อ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามศูนย์รุ่นทูลเกล้านะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้ามาที่องค์พระนะครับผมขออนุญาตนะครับ เอ่อให้ดูนะครับใบประกาศนียบัตรที่ผมไปประกวดมานะครับผม นี่นะครับรูปหล่อทูลเกล้า นะครับองค์พระนะครับหนึ่งศูนย์หกห้า ตำรวจภูธรภาคเจ็ดขอมอบประกาศนียบัตรฉบับนี้ ให้ไว้เพื่อแสดงว่านะครับ นี่นะครับองค์ หนึ่งศูนย์หกห้านะครับผมพระ หล่อทูลเกล้าปีสองห้าสามศูนย์ หลวงพ่อทวดทั่วไปชุดที่หนึ่งนะครับกรรมสิทธิ์ของ จ่าโทเฮนรี่ได้รับรางวัลที่สองนะครับ ในงานนะครับมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์ พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับผม และเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองห้าหกเจ็ดนะครับณหอประชุมชุนวันโรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับหนึ่งศูนย์หกห้า องค์นี้นะครับ หนึ่งศูนย์หกห้าโต๊ะยี่สิบแปดรายการที่หนึ่งศูนย์หกห้านะครับ นี่คือ ที่ผมเอาไปประกวดมานะครับได้ที่สองนะครับที่หนึ่งเป็นเนื้อทองคำนะครับผมประกวดยังไงก็แพ้นะครับเพราะว่าหนึ่งเขาเนื้อสูงกว่านะครับแล้วก็ เนื้อทองคำเนี่ยเป็นพระที่สวยๆทั้งนั้นนะครับสำหรับรูปหล่อรุ่นทูลเกล้าปีสามศูนย์นะครับผม โดนทุกทีเลยนะครับที่สองที่สองที่สองตลอดนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่า พระอันเนี้ย องค์เนี้ยมันก็สวยสุดๆแล้วนะครับผมจากนี้ผมเล่นสายนี้มานะครับ แต่แบบก็เจอเนื้อทองคำองค์เนี้ยค้ำไว้ตลอดเลยนะครับ แต่จะให้ผมหนีไปงานประกวดเล็กๆเงี้ย ต่างจังหวัดนะครับไปติดที่หนึ่ง ไปติดที่หนึ่งแบบ ภูธรอย่างเงี้ยผมผมก็แบบไม่อยากไปประกวดนะครับเพราะว่ามันงานเล็กนะครับ ได้มามันก็ไม่ภูมิใจนะครับถ้าแบบว่างานใหญ่อันเนี้ยเป็นแบบ เขาเรียกว่า ภูธรนะครับมันจะไปสู้พระนครได้ยังไงนะครับเพราะว่างานที่โรงเรียนนายร้อยสามพรานเนี่ยเรียกว่าได้ว่าเป็นงานใหญ่เบอร์หนึ่ง ของประเทศมาหลายปีติดแล้วนะครับผมคิดว่า อันนี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการการันตีนะครับว่า พระเนี่ยแท้แน่นอนแล้วสวยด้วยนะครับ ถ้าไม่มีทองคำนะครับยังไงก็โดนผมนะครับ แต่ว่า ก็ได้มานะครับที่สองนะครับผมก็องค์นี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเช่าไปก็จะได้ รับประกาศนียบัตรนี้นะครับไว้ด้วยนะครับผม <coughs> ก็ เอาเป็นว่าที่สองงานใหญ่ก็ดีกว่าที่หนึ่งต่อจวนะครับผม อันนี้มีกล่องเดิมด้วยนะครับ พระองค์นี้เนี่ยผมเช่ามาจากปัตตานีหลายปีแล้วนะครับ กล่องทูลเกล้านะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นทูลเกล้าพิธีปลุกเสกวัดช้างให้ยี่สิบสองสิงหาคมพศสองห้าสามศูนย์นะครับ เป็นรูปหล่อยอดนิยมยุคกลางนะครับ นี่วิสันพลาสติก เก็บไว้หลายปีมากนะครับ กล่องเดิมสภาพดีนะครับ พระก็ ใช่ย่อยนะครับ <coughs> กล่องนี้ผมก็จะให้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน แท้ได้ยังไงนะครับ ก็เลย ไปถามพี่กรรมการเขานะครับว่าพี่มันอะไรยังไงขนาดไหนก็ไว้เนื้อทองคำองค์เดิมนะครับมาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่า ก็ต้องยอมศิโรราบนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ สร้างขึ้นนะครับเพื่อนะครับ งานในหลวงนะครับผม พระชนมายุครบห้ารอบนะครับ หกสิบพรรษาในปีพศสองห้าสามศูนย์นะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับเขาจะตอกโค้ด รอ เก้าจุดห้า นะครับนัยยะสำคัญก็คือนะครับ รอเก้าอายุครบห้ารอบ <coughs> หกสิบพรรษานั่นเองนะครับผม นี่คือนัยยะของโค้ดนะครับ พระหล่อเต็มๆสวยๆเนี่ยหาได้น้อยนะครับ สร้างนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ องค์นะครับ สร้างโดยท่านสวัสดิ์โชติพานิชนะครับอดีตประธานศาลฎีกานะครับ ก็เป็นผู้ที่สร้างเบตงรุ่นแรกปีศูนย์ห้า เบตงสองปีสามเจ็ด ทูลเก้าปีสามศูนย์ บูรณะเจดีย์ปีสามสาม พระที่ท่านสร้างเนี่ยก็จะดังๆนิยมทั้งนั้นนะครับผม เพราะว่าเป็นเนื้อหามวลสารเนี่ยนะครับ เป็นนวโลหะแบบเต็มสูตรนะครับ หล่อที่วัดบวรนิเวศนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆสังเกต ฐานบัวเนี่ยจะเหมือน นะครับกิ่งปวเรศ วัดบวรปีสามศูนย์นะครับ ได้หลักการแบบเดียวกันมาเลยนะครับ คล้ายๆนะครับ บัวเนี่ยคล้ายๆกิ่งปวเรศปีสามศูนย์ เนื้อนี่แบบเดียวกันเลยนะครับ เนื้อแบบเดียวกันเลย ตรงนี้มีแบบแก่นาคด้วยนะครับ สูตรวัดบวรวัดสุทัศน์นะครับ หล่อนวะสูตรนี้จะใส่ทองคำและเงินเยอะมากนะครับ เป็นนวะโลหะ เต็มสูตรนะครับผม น่าใช้มากๆนะครับ นวะโลหะเต็มสูตร ท่านสวัสดิ์สร้างนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ องค์ ก็นะครับจะแบ่งเป็น อุดนะครับ อุดด้านล่างนี้นะครับ จะแบ่งเป็นอุดนวะแบบนี้นะครับ สองพันห้าร้อย องค์นะครับ แล้วก็อุดทองคำ สามสิบ องค์ แจกกรรมการนะครับ เนี่ย ถ้าอุดทองคำตรงนี้จะ สามสิบ องค์นะครับ อันนี้จะอยู่ใน สองพันห้าร้อย องค์นะครับ ภายในเนี่ยบรรจุผงว่านเก่ารุ่นแรก หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองสี่เก้าเจ็ดไว้ด้านในนะครับ มวลสารนี้เป็นมวลสารเก่าที่ท่านสวัสดิ์โชติพานิชนะครับ เก็บไว้ตั้งแต่ยุคท่านอาจารย์ทิมนะครับ บรรจุอยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยเนื้อหานะครับ มวลสาร เนื้อที่นำมาหล่อเป็นพระแล้วก็มวลสารที่นำมาบรรจุไว้ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับผม อีกหนึ่งรุ่นเลย รอ เก้าจุดห้า นะครับ รัชกาลที่เก้า ครบห้ารอบ หกสิบ พรรษานะครับ <coughs> พระรุ่นนี้ผมจะชอบมากนะครับ เพราะว่า ผมก็รับราชการด้วยนะครับ ก็เกี่ยวกับรอเก้านะครับ ก็เลยจะชื่นชอบเป็นพิเศษ และเป็นพระหล่อด้วย เพื่อนเพื่อนพี่ๆหลายๆท่านถ้ารู้นะครับ ผมจะชอบพระหล่อเป็นพิเศษนะครับ นี่ฐานบัว นิ้วเท้าติดชัดเลยนะครับ หน้าแข้งนี้แดงกระแสโลหะแก่นาคนะครับ สังคติคมคม ริ้วจีวร หลอกมา ได้ค่อนข้างดีนะครับองค์นี้ เส้นคอ ใบหู หลายๆองค์ที่ผมเจอหูแหว่งนะครับ เส้นหน้าผาก เม็ดตาติดชัดเลยนะครับ ใบหู กระแสโลหะ ด้านหลังนะครับ ผิวนี้หนักแน่นมากนะครับ เนื้อผานี่แบบ จัดจริงนะครับ เนื้อมันมากนะครับ เนื้อเขาจัดแบบ นวะเต็มสูตรใส่ทองคำเยอะนะครับ เป็นพระที่ เรียกว่าสุดยอดพิธีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ควรค่านะครับแก่การเลี่ยมทองแขวนเป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็มีของผมหนึ่งองค์เช่นกันนะครับที่เลี่ยมทองตั้งแต่รุ่นๆเลยนะครับ แต่องค์นี้จะแดงกว่านะครับ แก่หน้ากว่า เป็นพระที่น่าใช้มากๆเพื่อนๆพี่ๆแบบเช่าไปเลี่ยมทองแขวนขึ้นคอนะครับพระรุ่นนี้เนี่ย พิธีดีจริงอะไรจริงนะครับ และมวลสารด้วยนะครับผม นี่เป็นองค์ที่ผมเช่ามาใหม่นะครับ กระเช้า ติดต่อสอบถามพูดคุยได้ทุกองค์นะครับผม แต่องค์นี้นะครับเรามีใบประกาศงานประกวดการันตีนะครับไอ้ใบที่ว่าไปไอ้ออกบัตรพระแท้อะไรเนี่ยผมไม่ได้มีกับเขาหรอกนะครับ ผมจะเป็นแบบนี้ซะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากว่ามีใครเขาไปออกบัตรพระแท้พระของตัวเองเนี่ยแล้วส่งมาให้ผมด้วยเนี่ยผมก็จะส่งต่อไปนะครับ ให้ผมออกเองผมไม่ออกหรอกนะครับเพราะว่า เราดูได้นะครับเราดูได้เองเราจะไปให้คนอื่นดูอีกทำไมล่ะครับ เสียต้องห้าหกร้อยนะครับบางทีบัตรเจ็ดร้อยอะไรด้วยซ้ำไปนะครับ เจ็ดร้อยผมเอาไป หยอดตู้โรงพยาบาลนะครับช่วยเหลือคนไข้ไม่ดีกว่าหรอครับผม ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าแบบนั้นดีกว่านะครับ เนี่ยองค์นี้ก็มีกล่องเดิมพร้อมนะครับทุกอย่าง accessory นะครับผม ให้ครบทุกอย่างนะครับ ให้ครบทุกอย่าง มาเต็มนะครับมาเต็ม ก็เซตนี้เลยนะครับผม เซตนี้เลยนะครับก็เซตนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจโทรนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพ แล้วก็มี พระเครื่องนะครับในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่อง ในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ